มาเจอปีศาจมาสวยแล้ว
มาสวยแล้ว มาสวยแล้ว
อยากได้จังเลย
โอ้โหมีดาบ lightsaber มีตัวตลก มีปู แล้วก็มีแองเจิล แล้วก็โอ้โห ดาบอะไรวะเนี่ย แต่จะว่าไปพ่อ นี่เรามาอยู่ไหนวะเนี่ย
นั่นสิคุณนะเนี่ย
โอ้โห มัน มันคุ้นๆเหมือนเราย้อนวันวานเนี่ยนะหอ flashback แป๊บอ้าสวัสดีน้อง จำได้เลยพ่อตอนนั้น ต้องตามหาทางออก โอ้ my god พ่อ คือเราจะต้องตามหาทางออก หาประตูตามหาทางออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ คีย์เนี่ย
โอ้ ฉะนั้นพ่อ อีคิดว่าในเกมนี้อีคิดว่าเราจะต้องอะไรนะ เข้ามินิเกมไป เดี๋ยวนะพ่อ มันดูดอีกประตูมันดูดอีกลิ้นสุมัน อยู่ไหนเนี่ย โอ๊ย แล้วแล้วพ่อพ่อหาพ่ออยู่ไหน พ่อ พ่ออีอยู่นี่
มามาแล้วมาแล้ว
พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ อะไรอะพ่อ มันก็แค่ลานขยะไม่ใช่หรอ มันมีอะไรแล้วพ่อวิ่งหนีทำไมเอ้ยพ่อกระต่ายน่ารักจังเลยนี่น้องกระต่ายอะ อะไรเนี่ย พ่อ
ทางออกแล้ว
พ่อ อีกนึกว่ามันก็แค่เกมน่ารักน่ารักแบบอะไรนะ แบบไอเนี่ยเฉยๆอะ
ใช่เจอปีศาจ
นึก นึกว่าก็แค่เกมหาประตูแล้วเอาตัวรอดอะพ่อนี่อีกชกก่อน อีนึกว่าก็แค่เกมหาประตูเอาตัวรอดอะพ่อโหอะไร
มีตัวอะไรอันตราย
กระต่ายกระต่ายกระต่าย หลบหลบหลบอีกจะต้องหลบแบบ Mission Impossible พ่ออยู่ไหนวะทางออก
พ่อออกมาแล้ว
ยี่สิบสามวิยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสองเข้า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 ประตูเข้าประตูเข้าเข้า ก็คือจุดประสงค์เกมนี้คือการหาประหากุญแจตามหาทางออกนั่นเองพ่อ ซึ่งอะไรนะ ก็คือพ่อเมื่อกี้ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นแค่เอาอะไร ตอนแรกนึกว่ามันก็แค่เกมแบบเอาตัวรอดธรรมดาแบบหากุญแจเพื่อสุ่มเปิดทางออกแต่ไม่ใช่เลยพ่อ สงสัยจะลืมและคิดผิดไปแล้วพ่อ
อืมเออผ่านแล้วเนี่ย
เอา ให้เลือกด่านนั้นเอาอะไรอ่ะเพื่อนเลือกแฟนตาซีกันนะเอาแฟนตาซี นี่เราจะเข้าประตูวาร์ปกันไปทุกคนหายไปไหนกันหมดเฮ้ยพ่อกระโดดได้สูงกระโดดได้ดูแบบ
มันเป็นด่านไร้น้ำหนักไง
ล่องลอย มันวันนี้เป็นวันไร้น้ำหนักพ่อ แต่ที่แน่ๆหากุญแจไม่เจอเลยอะพ่อ
หายาก
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันกุญแจนี่เจอกุญแจแล้ว กุญแจน้อยจังรอบนี้ อันนี้คือเรดาร์เรดาร์อะไรเรดาร์บอกปีศาจ เรดาร์บอกว่าปีศาจอยู่ตรงไหนนั่นไงมันจะขึ้นออร่าแดงๆโอ้โหใครเปิดก็ไก่มาวะเนี่ยปีศาจมา โอ้พ่อเกือบโดนแมวไล่ล่าแล้วเมื่อกี้
พ่อเกือบแล้วเปิดเจอตลอดเลย
อุ้ยเจอแมวโอ้พ่อเฮ้ยเห็นแมวด้วยเมื่อกี้เห็นแมวอีกจะหลีกเลี่ยงโซนนั้นนะทุกคน โอ้โหแล้วทำไมฝั่งฝั่งทะเลทรายแม่ปีศาจมันเยอะเหลือเกินพ่อไปฝั่งน้ำแข็งมาฝั่งธรรมชาติบ้างทุกคนฝั่งเนี่ยประตูประตู อีคิดว่าทางนี้เป็นทางออกแน่นอนทุกคนทางนี้เป็นทางออกแน่นอนไม่ได้ว่ะพ่อได้เงินหกร้อยบาท
ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่กดกดเปิดกุญแจเปิดกุญแจ พ่อเปิดกุญแจอะไรเปิดประตูเปิดประตูสิเฮ้ยมันมีคนเจอทางออกแล้ว
ไหนอ่ะ
สัญลักษณ์เขียวๆว่าเราจะตามสัญลักษณ์เขียวๆอีกหนึ่งนาทีโอ๊ยติดอีก นี่นี่นี่อีกแค่สี่วินาทีทุกคนโอ้โหพ่อเพื่อนคือแบบนี้มากแล้วคือเราวิ่งช้ามาก
ใช่
อีกมันมีวิธี up level ให้เราบ้างไหมอ่ะ
พ่อไปแล้ว
นี่ออกมาแล้วเพื่อนก็ออกตามถ้าเกิดเราช่วยเพื่อนถ้าเราช่วยชีวิตเพื่อนแล้วเปิดกุญแจเปิดประตูได้เยอะๆเนี่ยเราจะได้เงินเยอะและอันดับของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยพ่อเชี่ยอะไร
เฮียอะไร
ทำไมคืนมันมืดจังอุ้ยทุกคนเดี๋ยวเซนเซอร์นะทุกคนเมื่อกี้พูดอะไรของอีกก็ไม่รู้โอ้โหพ่อมันมืดจัง
ทำไมคนอื่นวะ เอาพ่อโดนเลยเหรอ
เอ้า
พ่อโดนตอนไหนวะ
เอ๊ะพ่อเออจริงด้วยว่ะหรือว่าปีศาจในรอบนี้เป็นปีศาจล่องหนนะพ่อมันยังไงเนี่ยกู้ภัยกู้ภัยกู้ภัยนี่แน่เราจะช่วยเพื่อนนะทุกคนนี่เพื่อนฟื้นแล้วเย้พ่อช่วยเหลือเพื่อน ช่วยเหลือเพื่อนแล้วนี่เจ้า
เอาหนีเจ้าเอา เอาหนีเจ้าเอา
มามาเจอปีศาจมาช่วยแล้ว
มาสวยแล้ว มาสวยแล้ว
ไม่เป็นไรพ่อใช้เงินแก้ปัญหาเจ็ดสิบ Robux ของอีก มา อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
จัดแล้ว
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพ่อน่าจะใช้ปืนนั้นยิงกับหมีนี่แน่กระโดดลงเลยเฮ้ยพ่อโอ้โหโอ้โหแล้วใครเปิดปีศาจมาวะน่ะ มันน่ากลัวน่ารุนเหลือเกินพ่ออีกคิดว่านะที่เนี่ยอีกจะตั้งชื่อแบบว่าอีกจะตั้งชื่อด่านว่าเออ อืมสวนสนุกแห่งความตายไม่ใช่สิเออ circus circus แปลว่าอะไรนะโรงละครแห่งความตายเอออย่างเงี้ยแหละเฮ้ยกระโดดขึ้นบนนี้เอ้ยกระโดดได้โอเคโรงละครแห่งความตายนี้จะต้องมีอะไรไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเฮ้ยแต่ว่าไปตรงนี้ก็มีประตูเหมือนกัน มาเปิดหน่อยดีกว่าจ้ะเราจะต้องเปิดเพื่อเฮ้ยเพื่อนอีกแย่งเปิดกับเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาอันนั้นดีกว่ากุญแจไม่สวยเลยอ่ะเฮ้ยมันตั้งมันเข้ามา
มันเข้ามา มันเข้ามา
ทางออกเจอทางออกไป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 พ่อเข้าไปพร้อมกันหนึ่งสองสามไป แบบปลอดภัยกันเอาล่ะถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งจริงๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยวันนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บมีมี
Anime fighters, pets, one fame. Every update changes the game. Yeah, I'm on a journey in Roblox tonight. Yeah, Meep City to Bloxburg lights. Avatar shining.